สวัสดีครับ Earn Aun HUNSA Channel ครับ สบายดีกันนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตข่าว ข่าวดี นายกไฟเขียวเยียวยา ม สามสิบสาม โครงการ ม สามสิบสาม เรารักกัน คาดเริ่มจ่ายได้มีนาคมนี้ นายกรัฐมนตรีเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือแรงงานผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม โดยจะใช้ชื่อโครงการ ม สามสิบสาม เรารักกัน คาดเริ่มจ่ายได้มีนาคมนี้ เบื้องต้นรูปแบบการเยียวยาจะเหมือนโครงการเราชนะ แต่จะมีเงื่อนไขเดียว คือคนที่มีเงินฝากเกิน ห้าแสน บาท จะไม่ได้รับสิทธิ์เพียงเงื่อนไขเดียวนะครับ ส่วนในประเด็นเงินเดือนต่อปีรวม สามแสน บาทนั้น ถ้านำประเด็นนี้มาจับคนที่ทำงานที่เดียวกัน บางคนได้รับ แต่บางคนอาจจะไม่ได้รับเงินเยียวยา จึงอาจมีปัญหาและไม่เกิดความสามัคคีในที่ทำงาน จึงคิดว่าจะไม่เอาเกณฑ์เงินเดือนมาพิจารณา เพราะคนที่เงินเดือนสูง ค่าใช้จ่ายก็อาจจะสูง และคนที่เงินเดือนน้อย ค่าใช้จ่ายก็อาจจะน้อย ส่วนวงเงินที่จะได้ต่อคนจำนวนเท่าไหร่ และช่องทางในการจ่ายเงินจ่ายอย่างไร ทั้งหมดนี้ต้องเข้าประชุมครม.เพื่อหาข้อสรุปอีกครั้งนะครับ ก็มาอัปเดตข่าวดีของผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ในโครงการใหม่โครงการ ม สามสิบสาม เรารักกันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Earn Aun HUNSA ด้วยนะครับ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่น่าสนใจ และเป็นกำลังใจให้กัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ